สติและการฝึกสติ โดยพุทธทาสภิกขุ หน้าที่สอง ผลอันสูงสุดของสติ หน้าที่ของมนุษย์ให้จำไว้ว่ามีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกเพื่อจะให้ชีวิตมันอยู่รอดอยู่ได้ ขั้นตอนที่สองคือหลังจากรอดอยู่ได้ ก็พัฒนาให้สูงสุดขึ้นไปจนบรรลุนิพพาน ดังนั้นถ้าเรามีสติไม่พอที่จะมีชีวิตอยู่ได้ มันก็ตาย ตายกลางถนน เพราะมันถูกรถชนตายเป็นต้น แล้วตอนที่สอง คือมีสติให้สูงถึงขั้นละเอียด ดับกิเลส กำจัดอาสวะออกไป หรือตามแบบที่มีอยู่คือ เจริญกรรมฐาน นั่นละ สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน หรือสติปัฏฐาน หรือสติปัฏฐานสี่ หรือที่อธิบายไว้สั้นๆ คือ อานาปานสติ นี่เป็นขั้นตอน ติดต่อ รัดกุม แจ่มแจ้งถึงที่สุด เราถือเป็นแบบฉบับตรงตามพุทธสุภาษิตที่พระองค์ทรงชี้แนะ ทีนี้ก็จะดูถึงอานาปานสติ ที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ นั้นเป็นอย่างไร คือท่านยังแบ่งเป็นสี่หลักตามเดิมคือ กายอย่างหนึ่ง เวทนาอย่างหนึ่ง จิตอย่างหนึ่ง และธรรมอย่างหนึ่ง เราเอากายมาฝึกเรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับกาย เอาสติเป็นไปในกาย ให้รู้จักกาย ทั้งกายเนื้อ คือเนื้อหนังมังสา หรือกายลม คือลมหายใจก็ได้ เราจะมีความรู้เรื่องกายและสติอย่างเพียงพอ หรือกายนุปัสสนาสติปัฏฐาน ทีนี้พอมีปัญญาเกิดขึ้นที่ทั้งกาย เราก็เอาความรู้นั้นกับสติมาแก้ไขปัญหาได้ ป้องกันได้ ทีนี้เรื่องที่สองคือเวทนา ที่มันเกิดขึ้นในใจ สุขบ้าง ทุกข์บ้าง เอามาเป็นอารมณ์ คือเวทนา คือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน สำหรับฝึกฝนสติและปัญญา รู้เรื่องปรุงแต่งจิต รู้เรื่องคุมทั้งสองสิ่งนี้ให้ดี ถ้าฝึกได้สำเร็จก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเวทนาดี สามารถใช้ความรู้และสติเกี่ยวกับเวทนานี้มาต่อสู้ป้องกัน เวลาที่ปัญหาทางเวทนามันเกิดขึ้น ปัญหาที่เราหลงรัก หลงเกลียด หลงโกรธ เราก็ไม่รู้สึกรักโกรธเกลียดกลัวใดๆ เวทนาใดๆ เรื่องที่สามก็คือจิตที่จะนำมาฝึกฝน ทั้งทางสติ และทางปัญญา คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้เรื่องจิตดี ควบคุมจิตได้ บังคับจิตได้ เมื่อใดเกิดปัญหา เมื่อใดเกิดปัญหาเกี่ยวกับจิต เราก็สามารถใช้สติปัญญา แก้ไขปัญหานั้นได้ แม้จะไวเหมือนสายฟ้าแลบ แต่เราคุมได้ เราฝึกไว้เพียงพอ อันสุดท้ายคือทางธรรม หรือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ทางกาย ทางเวทนา ทางจิตภายในของเรา จะเป็นกิเลสก็ดี ความทุกข์ก็ดี ทุกอย่างที่มันเกิดกับจิตของเรา เอามาเป็นอารมณ์สำหรับปฏิบัติเกิดกิเลส เกิดสติและปัญญาอย่างทั่วถึง ที่สำคัญคือความจริงของความไม่เที่ยงนั้นคืออนัตตา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม มันจะมีความจริงที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเรามีสติปัญญาเพียงพอในการรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็มีสติที่จะสกัดกั้นกระแสการไหลเวียนของกิเลส การปรุงแต่งของกิเลสได้ถึงที่สุด เราก็จะฉลาด เราจะไม่ร้องไห้ เมื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไม่ตรงกับความต้องการ หรือจะเห็นเป็นเช่นนั้นเอง อนิจจัง แปลว่าความไม่เที่ยง ทุกขตา แปลว่าเป็นทุกข์ อนัตตา แปลว่าความไม่ใช่ตัวตน รวมความแล้วคือมันเป็นเช่นนั้นเอง เมื่อรูปสวยกระทบตา ความเป็นเช่นนั้นเอง มันก็ออกลับไปแล้ว เราจะไม่หลงในความสวย มันก็ละได้หมด ทั้งทางตา หู จมูก กี่ทางก็ละได้หมด ทั้งโลกมีอยู่สองสิ่ง คือสิ่งที่มาทำให้เรารัก และสิ่งที่มาทำให้เราเกลียด โลกก็มีเท่านั้น ถ้ามีสติและปัญญามากพอ ก็เป็นเช่นนั้นเองไปหมด เห็นอนิจจัง แล้วจะเกิดวิราคะ คือคลายความยึดมั่นถือมั่นจากสิ่งเหล่านั้น จะเกิดนิโรธะ และลายไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น และจะเกิดปฏินิสันทะ คือโยนกลับไปสู่ธรรมชาติ ไม่มัวมาหลงรักหลงเกลียดอยู่ นี่คือผลอันสูงสุดของสติ ในอันดับสุดท้ายคือ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านเรียกสี่อย่างนี้ว่า อนุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือเป็นเครื่องตั้งแห่งสติ เพื่อให้เห็นตามที่เป็นจริง พระพุทธเจ้าเลือกสิ่งสูงสุดนี้ เป็นฐานที่ตั้งแห่งการฝึกสติ มีความหมายครอบคลุมหมด ตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงที่สุด เราจึงสนใจเรื่องแบบปฏิบัติที่สามารถดับทุกข์ได้จริง มันพิสูจน์ได้ว่าจริง ก็คือดับทุกข์ได้ ลองไปปฏิบัติดู พิสูจน์ดู ไม่ต้องเชื่ออาจารย์ก็ได้ ด้วยอำนาจของการปฏิบัตินั้น สรุปคือการพัฒนาสติ ให้มีฐานที่ตั้งแห่งการพัฒนา คือกาย เวทนา จิต และธรรมะ สี่อย่างนี้ตามบาลี ตามพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า คราวนี้นอกจากบาลีมันก็มี อนุสติ10การระลึกตามพระพุทธเจ้า การระลึกตามพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตามศีล ตามทาน ตามความตาย และข้อสุดท้ายก็มีอานาปานสติ และพวกกรรมฐาน 40 ก็มีอานาปานสติ แต่อธิบายไม่เหมือน ไม่สมบูรณ์เหมือนมหาสติปัฏฐานสูตร สติเหมือนทำให้เรามีอาการตื่น เรียกว่าอัปปมาทะ คือไม่ประมาท ไม่ตาย ถ้าไม่มีสติ หรือปมาทะ คือประมาท หรือตาย ตายทั้งร่างกาย ก็ได้คือถูกรถชนตาย หรือทางจิตใจก็ได้ คือมีกิเลสครอบงำ ตกนรกทั้งเป็นตลอดเวลา มันก็เหมือนตายนั่นแหละ จึงเห็นว่าสติเรื่องเดียว เป็นเรื่องทั้งหมดที่ดับทุกข์ได้ ถ้าจะแยกไป ศีล สมาธิปัญญา มรรคมีองค์8 มันก็ได้ แต่ต้องมีผลอย่างนี้ คือมีสติ มีปัญญามาทันเวลาที่มีการกระทบผัสสะ หูตาจมูกลิ้นกายใจ พระพุทธศาสนา ตั้งต้นสอนกันที่ตา หูจมูกลิ้นกายใจ แล้วคู่ของมันคือ รูป รส กลิ่นเสียง แล้วจะมีวิญญาณของตา หูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อวิญญาณนี้ทำงานอยู่เรียกว่าผัสสะ ตอนนี้ถ้าสติไม่มาก็เป็นผัสสะหลับ กระแสไหลไปสู่ความทุกข์ ถ้ามีสติ ถ้าสติมาก็กั้นกระแสนี้ไว้ เราก็ไม่มีความทุกข์ นี่เป็นศาสนาตามธรรมชาติ คุณถือศาสนาอะไรก็ตาม แต่ความทุกข์ต้องเกิดขึ้นอย่างนี้ และการดับทุกข์ได้ด้วยวิธีอย่างนี้ สมกับที่ว่ามันเป็นเครื่องตื่นในโลก ถ้าไม่มีสติแล้ว ทั้งโลกก็เหมือนหลับ แต่โลกจะตื่นเมื่อมีสติ ดังนั้นเราต้องพัฒนาสติอย่างเพียงพอตามที่ว่ามาแล้ว ดังนั้นขอให้สนใจสติปัฏฐานทั้งสี่เพื่อพัฒนาสติเพียงพอสำหรับจะรอดชีวิตอยู่ เพียงพอสำหรับจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป จนบรรลุมรรคผลนิพพาน เรื่องสติที่ท่านขอร้องให้พูด ก็พูดแล้ว และสมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้พิจารณาตาม ถ้าเห็นพอที่จะปฏิบัติได้ ก็ลองปฏิบัติดู ถ้ามันดับทุกข์ได้ แล้วค่อยเชื่อ ขอแสดงความยินดีอนุโมทนาท่านทั้งหลาย ที่มาหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้รับประโยชน์คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าเหน็ดเหนื่อย คุ้มค่าใช้จ่าย จงได้รับผลคุ้มค่าด้วยความพอใจ อย่าให้เสียใจทีหลัง ให้เป็นการทัศนาจร เพื่อความรู้ มีความก้าวหน้าของชีวิต มีความผาสุกอยู่ทุกทิวาราตรีกาลเทอญ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับธรรมะดีๆของ ท่านพระพุทธทาส ข้าพเจ้าก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าข้าพเจ้าอ่านผิดหรืออ่านไม่ถูก ข้าพเจ้าขออภัย และขออโหสิกรรมมาณที่นี้ ข้าพเจ้าขออโหสิ อโหสิ อโหสิ คิดดี พูดดี ทำดี สวัสดี